สวัสดีครับ พบกับช่อง N ทู P Review by J.Dragon กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอมังงะสองเรื่องใหม่จากสำนักพิมพ์ทามะสตูดิโอ ซึ่งทั้งสองเรื่องเนี้ยเป็นมังงะที่ชื่อเรื่องยาวมากๆเลย อ่านชื่อเรื่องทีไรเนี่ยผมรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยทุกทีเลยครับ ด้านซ้ายมือเรื่อง คนที่รักขอให้ไปตายแทนน้องสาวกำลังสงสัยอยู่เลยว่าทำไมคนที่มีใจให้ข้างเดียว ซึ่งแต่งงานกับน้องสาวไปแล้ว ถึงมาหาเอาป่านนี้ คำถามแรกนะ ชื่อเรื่องจะยาวไปไหน คือไม่ต้องอ่านเรื่องย่อก็ได้ แค่ชื่อเรื่องเนี่ยมันบอกทุกอย่างหมดแล้ว แต่ถ้าท่านยังไม่เข้าใจ ผมจะอธิบายแบบง่ายๆให้ฟังนะครับ คือนางเอกเนี่ยมีน้องสาวอยู่หนึ่งคน มีเพื่อนสนิทอยู่อีกหนึ่งคน ทั้งสามคนเนี่ยก็เล่นกันมาตั้งแต่เด็กครับนางเอกแอบชอบเพื่อนสนิทคนนี้มานานมาก เธอจึงรวบรวมความกล้าเพื่อจะบอกรักเพื่อนสนิทคนนี้ แต่เธอดันไปเห็นเพื่อนสนิทคนนี้กำลังสารภาพรักกับน้องสาวของเธอ นี่คือสิ่งแรกที่ทำให้เธอผิดหวัง หลังจากนั้นไม่นานน้องสาวของเธอก็กลายเป็นผู้ถูกเลือกให้เป็นเครื่องสังเวยและส่งไปดินแดนต่างโลกที่เต็มไปด้วยพิษ นี่คือความผิดหวังครั้งที่สอง และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อคนที่เธอชอบเดินมาบอกกับเธอว่า ขอให้เธอเป็นคนเสียสละ เป็นเครื่องสังเวยแทนน้องสาวได้ไหม นี่เป็นความผิดหวังครั้งที่สามซึ่งเธอรับมันไม่ไหวอีกแล้ว สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจเป็นเครื่องสังเวยแทนน้องสาว และเดินทางไปยังต่างโลกที่เต็มไปด้วยพิษ หลังจากนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เธอจะอยู่รอดปลอดภัยหรือไม่ ก็คงจะต้องไปลุ้นกันนะครับ ความรู้สึกหลังจากอ่าน อืม มันก็น่าสงสารนะ ถ้ามองในมุมของนางเอกเนี่ย โห มันหดหู่มากเลยอะคนที่เราแอบรักดันไปรักกับน้องสาว อันเนี้ยยังพอเข้าใจได้นะ แต่เขากลับมาบอกว่าให้เราเสียสละ เออ อันเนี้ยน่าเห็นใจ คือพูดง่ายๆว่าให้เราไปตุยนั่นแหละ ถ้าเป็นตัวเราก็คงเสียใจแล้วก็เศร้าใจมากๆเลย ด้านขวาจะเป็นเรื่อง โอ๋หนูหน่อย ท่านมาควิสน้ำแข็ง บันทึกชีวิตสุดระทมของฉัน ผู้เกิดใหม่เป็นเด็กน้อยแสนอาภัพ เรื่องนี้เป็นแนวอิเซไกหรือเกิดใหม่ในต่างโลก นางเอกเป็นนักเขียนนิยาย แล้วดันไปเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอเกิดใหม่ในนิยายของตัวเอง แทนที่เธอจะเกิดเป็นพระเอกเป็นนางเอก หรือตัวละครสำคัญในเรื่อง แต่ดันเกิดมาเป็นเด็กน้อย ผู้มีจุดจบที่แสนเศร้า เพื่อหลีกเลี่ยงฉากจบอันเลวร้าย เธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณพ่อชื่นชอบเธอ เธอทำทุกสิ่งเพื่อให้พี่ชายหลงรักเธอ และเธอทำทุกอย่างเพื่อให้อาจารย์สอนเวทมนต์เอ็นดูเธอ เพราะทั้งสามตัวละครนี้เป็นตัวละครสำคัญที่ทำให้เธอเต็มไปด้วยความทุกข์และพบจุดจบอันแสนเศร้า ความรู้สึกหลังอ่านเรื่องนี้ เป็นมังงะที่อ่านง่ายๆ อ่านสบายๆ เพลิดเพลินบันเทิงเริงใจใช้ได้เลยนะ มันเป็นแนวที่เราคาดเดากันได้แหละ คือนางเอกอะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้ตัวเธอดูน่าสงสาร ดูน่าเห็นใจ และทำให้ตัวละครรอบข้างเธอเนี่ยเอ็นดูเธอ ชื่นชอบเธอ และหลงรักเธอ ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่านางเอกเกิดมาเป็นเด็ก ขนาดพูดยังพูดไม่ชัดเลย แม้จะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า แล้วยังไงอะความสามารถพิเศษก็ไม่มี skill ติดตัวก็ไม่มี ต้องใช้ความน่ารักของเด็ก ต้องใช้ความขี้อ้อนของเด็ก ต้องใช้ความเอาแต่ใจแบบเด็กๆ รวมไปถึงต้องร้องไห้แบบเด็กๆ เพื่อดึงดูดความสนใจให้ตัวละครเหล่านั้นมาสนใจในตัวเธอ เฮ้ยแค่คิดผมก็เหนื่อยแล้ว เราเป็นเด็กอ่ะ เราจะพูดอะไรผู้ใหญ่จะเชื่อเราไหม โอ้โห มันยากนะครับ นี่แหละความโดดเด่นของมังงะเรื่องนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เธอจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ไหม ก็คงจะต้องลุ้นกันนะครับ สุดท้ายผมอยากจะบอกว่าผู้หญิงก็อ่านได้ ผู้ชายก็อ่านดี เป็นแนวที่อ่านสบายๆ ไม่มีดราม่าให้วุ่นวาย ไม่มีความสับสน ไม่มีปริศนานู่นนี่นั่น ให้เราต้องกังวล ถ้าท่านต้องการความย้อนแย้ง ความผูกพันที่ผิดแปลกเนี่ย ผมก็แนะนำด้านซ้ายนะครับ แต่ถ้าท่านต้องการความระทึก การเอาตัวรอดโดยใช้ความน่ารักเนี่ย ผมก็แนะนำด้านขวานะ ส่วนท่านใดที่เลือกไม่ได้ ผมก็แนะนำจัดไปทั้งคู่เลยครับ เริ่มเปิด พรีออเดอร์ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะส่งภายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งรอบ พรีออเดอร์เนี่ย เราจะได้ปกแจ็คเก็ตเคลือบโฮโลแกรม ลายรุ้งสุดพิเศษ วิบวับ ระยิบ ระยับ จับใจ แถมโปสการ์ดเคลือบโฮโลแกรมให้อีกหนึ่งใบ นักสะสมสาย limited อย่าชะล่าใจ รีบจองในทันทีทันใด เพราะช้าหมดอดนะครับ ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ทามะสตูดิโอมากๆเลยนะครับ ที่ไว้วางใจส่งมังงะสองเรื่องนี้ให้ทางเพจ N ทู P Review ขอบคุณอีกครั้งครับ ก่อนจะจากกันไปผมอยากจะบอกว่าพรุ่งนี้เป็นงานหนังสือวันสุดท้าย หากท่านใดเดินทางไปงานหนังสือ อย่าลืมแวะไปหาน้องทามะสตูดิโอนะครับ ความน่ารัก ความสดใส ความบันเทิงเริงใจ พบได้ในบูธทามะสตูดิโอ น้องเมดน่ารักจริงๆนะ น้องเมดน่ารักเกินไปแล้ว หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง N two P Review by J.Dragon กันด้วยนะครับ และฝากแฟนเพจ N two P Review ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วย ขอให้ท่านมีความสุขและสนุกไปกับน้องเมดสุดน่ารักจากทามะสตูดิโอนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย